ตัวเขาเนี่ย เอาไอ้สารวัตรทางหลวงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลซึ่งผมคิดว่าเขารอด เลยซ้ำผมไม่รู้ว่าท่านผู้กำกับท่านไหนนะที่พาไปส่งเนี่ยเขารอดด้วยเพราะว่าขณะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย มีการจับกุมมือปืนได้มีการจับกุมมือปืนได้แล้วยึดอาวุธปืนได้แล้วไอ้ทางนี้มันก็ทำหน้าที่มันไปส่งโรงพยาบาล ไม่ใช่กลัวความผิดเขาไม่ได้กลัวความผิดหรอกแต่ด้วยความเป็นนักรบเนี่ย ด้วยความเป็นนักรบเนี่ยมันเสียใจ แล้วก็เครียด ผมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวสารวัตรทางหลวงก็ไม่รู้จักตัวผู้กำกับนี่ผมก็ไม่รู้จัก แต่ผมยังนอนไม่หลับมากี่คืนนะเกิดเหตุมาเนี่ยนอนไม่หลับมากี่คืนนะ มันรู้สึกอเนจอนาถใจนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยตำรวจที่เหลือทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย หนึ่งพวกเราเนี่ยต้องมีศักดิ์ศรีเราต้องปกป้องคุ้มครองชาวบ้านนะครับและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระเทือนกระทบจิตใจสังคมไม่ใช่เพราะตำรวจถูกยิงตายนะแต่เพราะเรามีหน้าที่ต้องดูแลปกป้องคุ้มครองประชาชนขนาดตำรวจยังโดนยิงตายเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเขาจะอยู่ได้อย่างไรเพราะนั้นเนี่ยท่านให้การไปตามข้อเท็จจริง ท่านให้การไปตามข้อเท็จจริง เห็นอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นตามข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่าไปเกรงใจใคร อย่าไปกดดันอะไรให้การไปตามข้อเท็จจริงชะตาฟ้ากำหนดอยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะโดนถูกออกหรือจะติดคุกอะไรติดคุกมันก็ยังมีวันออกมานะครับยังมีวันออกมานะครับ
ท่านว่า ในตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์20 กว่าคนเนี่ยครับ จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องรู้เห็นหรือว่า
ผม
จริง
จากใจเลยนะ
อ่า
ผมว่ามันไม่ได้วางแผนฆ่าอะไรหรอก นะครับเพียงแต่ว่า ไอ้กำนันนกเนี่ยมันกลุ่นเรื่องสารวัตรเนี่ยไม่รับสวยและไม่ยอมเลยเพราะว่าห้ามบรรทุกเกินถ้าบรรทุกเกินมันก็ มีคนแจ้งให้จับท่านสสวิโรจน์ก็แจ้งไป สมาคมรถบรรทุกก็แจ้งไป เขาก็รับคำสั่งผู้บังคับบัญชามาอยู่แล้วว่าเฮ้ย อย่านะเรื่องบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยนะครับมันยังเป็นกระแสแรงไอ้ตัวสารวัตรเนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพวก ผู้หมวดเนี่ยคือพวกใน153เนี่ยมีความสนิทคุ้นเคยกับทาง กำนันนกหรือพ่อกำนันนกหรือว่ากลุ่มซุ้มบ้านโน้นบ้านนี้อะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกนี้คิดไม่ถึงนะครับว่าจะเกิดเหตุยิง และโดยส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่คิดว่าไอ้กำนันนกเนี่ยถึงก็บอกเฮ้ยยิงมันเลยนะสารวัตรคงไม่อะแต่อาจจะเมาไปแล้วก็พูดไปว่าไอ้เหี้ยแม่งไอ้มือปืนเนี่ย ยิงเลยนะครับยิงเลยนะฮะถามว่าคนไหนที่เถียงกับกำนัน แต่ข้อเท็จจริงในรายละเอียดในสำนวนผมไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ผิดสันนิษฐานผิดนะ ผม
อีกคำถามหนึ่งอยากให้ท่านขอเรียกร้องถึงตำรวจในงานอีกทีหนึ่งว่าให้ข้อมูลเนี่ยตำรวจ
ตำรวจทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้การไปตามข้อเท็จจริง เห็นอะไรก็บอกว่าเห็น นะครับอย่าไปเปลี่ยน เห็นยังไงก็บอกว่าเห็นได้ยินอะไรก็บอกได้ยินอันเนี้ยท่านจะเอาตัวรอดได้นะครับจะเอาตัวรอดได้ อีกอย่างหนึ่งก็ขอฝากไปถึงข้าราชการตำรวจนะครับ เราเนี่ยต้องวางตัวให้เหมาะ เราต้องไปปกป้องคุ้มครองดูแลชาวบ้านนะครับอย่าให้อิทธิพลการเงินหรืออิทธิพลความเกรงใจหรืออิทธิพลทางบุญคุณเนี่ย มาทำให้ชาวบ้านเขาไร้ที่พึ่ง ท่านต้องวางตัวให้ดีแล้วฝากไปถึงผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะครับ หรือผู้บัญชาการที่จะไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยจะคัดใครไปลงพื้นที่ไหนเนี่ย เราต้องวาง คนที่ มันสามารถข่มคนร้ายได้ ข่มผู้มีอิทธิพลได้ ไม่ใช่เอาคนที่มันเก่ง เรื่องบริการรับใช้เก่งเทคโนโลยีไปอยู่ในพื้นที่ เสือสิงห์กระทิงแรดอย่างนี้นครปฐมเป็นพื้นที่ที่แรง นะครับเป็นพื้นที่ที่แรงขนาดผู้บัญชาการท่านหนึ่งนะ เป็นอดีตนักรบมาจากภาคใต้ด้วยซ้ำไป ไม่ยอมเขาเนี่ยเขายังไปทุบป้ายบ้าน พักผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะ ผู้บัญชาการไปไหนยังจะต้องมีนปภ.คุ้มกันนะท่านว่าอิทธิพลมันแรงไหมล่ะ มีจังหวัดไหนบ้างล่ะที่กล้าไปทุบป้ายบ้านผู้บัญชาการน่ะที่นครปฐมนี่ไง
แสดงว่าสมัยท่านอยู่ก็แรงมาอยู่แล้ว
แรงครับแต่ผมไม่กลัวไง อย่างมากผมก็แค่ตาย นะครับอย่างมากเขาทำได้ก็ย้ายผมไปที่ไหนก็ผมก็ถือว่าในประเทศไทยก็เงินเดือนยังเท่าเดิมผมไม่ใส่ใจตรงนั้นไงนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ผมเป็นห่วงตรงนี้นะครับ ลูกผม ก็เป็นตำรวจ นะครับ สุจริตเนี่ยจะเป็นเกราะกำบัง ทองก็คือทองนะครับทองก็คือทองใครจะทำอะไรอย่างไรเนี่ยนะความบริสุทธิ์เนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันเราเราก็ทำหน้าที่เราไป ท่านไม่ต้องทำตัวดีเด่นักหนาจนกระทั่ง อะไรผิดก็นั่นถ้าสังคมนั้นเขายอมรับได้ผมก็โอเคสังคมนั้นเขายอมรับได้นะก็โอเคเหมือนสังคมพระเนี่ย เขาห้ามมี ทรัพย์สินอะไรนะนอกจากผ้าถือครองกับบาท ของไม่กี่อย่างนะแต่ถ้าเขา ศรัทธาเราแล้วเขามาให้แล้วเขาจะมากราบไหว้เนี่ยมันต้องสง่างาม มันอยู่ที่การวางตัวนะครับอยู่ที่การวางตัวผมเสียใจอย่างยิ่งนะที่ยิงตัวตายเนี่ยเขานักรบนะ
ท่านรู้จักพันตำรวจเอกวชิรา
ไม่รู้อะแต่ดูแล้วเนี่ยเด็กมันทำงานดีเคยอยู่คอมมานโดมาไปฝึกลูกชายผมก็ไปฝึกไอ้นเรศวร261ไปฝึกโดดดิ่งพระสุธาอะไรหลักสูตรไม่รู้หลักสูตรเดียวกับผู้กำกับวชิราหรือรุ่นน้องรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับคือพวกเนี้ยความเป็นผู้นำเนี่ยจะสูง แล้วไม่ใช่ว่าผู้กำกับ วชิราเนี่ย วางแผนจะเอาให้สวัสดิ์นี้ไปตายนะ เพียงแต่ว่ามันต้องการให้ สวัสดิ์ทางหลวงเนี่ยยอมหน่อยยอมให้กำนันหน่อยเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยงานมันยังต้องเดินไงมันบรรทุกได้แค่21 ตันเนี่ยถ้าเกินก็ต้องจับ มันก็งานมันก็ เดินต่อไปลำบากนะครับ ก็จะมาปรับวิสัยทัศน์กันนะจะมาคุยกันและไอ้วชิราก็ไม่ได้ เป็นต้นเรื่องที่ว่าจะจัดงานนี้นะครับมันมีผู้กำกับอีกท่านหนึ่งขอร้องให้วชิราเนี่ยร่วมไปงานด้วยนะและให้ตามลูกน้องไปหน่อยเพื่อจะ อะไรเพื่อจะได้คุยไอ้สวัสดิ์มันไม่อยากไปแล้วครับเพราะมันไม่อยากคบกำนันนะครับแต่เนื่องจากนี่เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะ ก็เลยต้องไปในเมื่อผู้กำกับสั่งแล้วก็ต้องไปหน่อยนะ ตรงนี้ผมว่าเป็นความกดดันที่เขาคิดว่าเฮ้ยเขาพาน้องมันไปตายหรือเปล่าอย่างนี้ศักดิ์ศรีความเป็นนายร้อยตำรวจเนี่ยมันสูง ศักดิ์ศรีความเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันสูง นะครับพาน้องไปตายเขาคงเสียใจนะครับคงเสียใจก็ขอให้ วิญญาณน้องทั้งสองเนี่ยไปสู่สัมปรายภพนะครับไปอยู่สวงสวรรค์นะครับมา
ขอบพระคุณครับท่าน